ดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาขับรถบรรทุกกันวันนี้เปลี่ยนแนวมั่ง หลังจากที่เล่น เกมไม่นานไป แบบ เล่นเกม ไปหลายนี่แล้วไปหลาย อี พี แล้วเราบอก เปลี่ยนแนวบ้างนะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแบบ เรียลไทม์เหมือนเดิม หลังจากที่หายไป หลายวันเกือบสิบวันเลยอะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบ เรียวเลยอะ ไม่อยากตัดต่อเยอะ แบบสักสิบยี่สิบนาทีไปเลย แล้วตอนนี้เราก็จะมา ไป เข็นอุปกรณ์ของไปส่งที่ ที่หนึ่ง ซึ่งเป็น อ่าอะไรวะ อ๋อ นี่ไง โอ้ยมองไม่เห็นเลยวะ เป็นเรือ นี่เป็นเรือนะ แล้วก็มีรถตามหลังเรามาด้วย โอ้โหขับรถไม่แข็งเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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  เออ ขับดีๆขับนิ่งๆมืออะมือ มือขับนิ่งๆหน่อย เออ โอเค เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกครับพี่น้อง อ่ามองจากข้างบนหลังคาดีกว่า น้ำมันเรายังไม่หมดยังไม่แวะเติมดีกว่า เราต้องดู จี พี เอส จี พี เอส ขาโปนเลยอะ จะไปถูก จะถูกไหมเนี่ย จี พี เอส ขาโปนเลย อ่าตอนนี้เราก็ข้ามแม่น้ำ ไป แม่น้ำนี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่แม่น้ำอย่างเดียว ไป บีบแก๊สหน่อยโอ้มี กังหันลม กังหันลมอยู่ในน้ำ บีบแก๊สหน่อย โอเคทำไมสะพานมันยาวจังวะ นี่มีเรือด้วย เราเข็นเรือมาส่งที่นี่ปะวะ เนี่ยแมปมันไม่ขึ้นน่ะแมปข้างล่างอะ เราก็ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยว เออ ขับไม่ตรงทางดูด้วย โอ้ย สวยสิ ชนขอบทาง <laughs> ใครมาตัดไม้แถวนี้ <laughs> วอวอหน่อย มีใครจะตอบรับจากแบบที่ท่านเรียก โอเคเริ่มมืดแล้ว อ๋อเราเปิดไฟได้เปิดไฟไฟต่ำไฟต่ำหน่อย รู้สึกว่าใครจะมาตัดไม้แถวๆนี้ก็ไม่รู้ อ๋อ Google Map Pro แล้ว เขาจะโผล่ได้นะ อืม เราล็อกไอ้นี่ไปเลยดีกว่า ล็อกไม่ได้เหรอ นี่ล็อกได้ ล็อกความเร็ว ตรงไปเรื่อยๆมองไม่เห็นนะ เปิดไฟสูงเลย เปิดไฟสูงก็ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่ดูดิ มีแต่ป่าโอ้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 บ้า ใจเย็นพี่น้องใจเย็น อย่าเพิ่งตกข้างทางตอนนี้
How's the weather up ahead?
ตอบกลับ
Does anybody know a good radio station?
ตอบกลับอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้ก็ทำทางอู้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 จะชนละกิโลชนแน่เฉียวเฉียวเฉียวเบรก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  ตูม <laughs> แล้วมาทำทางไงตอนนี้ โอ้โห ถอยหลังถอยหลังถอยหลังถอยโอ้โหดูดิชนกันละหนาวเลย แล้วเราจะไปตรงไหนได้วะ อ๋อเราต้องตรงนี้ เลี้ยวไปข้างๆ ดูดิชนกันละหนาวเลยดู ทำป้ายบอกด้วยนะ ไม่ทำป้ายบอกก็อย่างนี้แหละ ไปเลยไปต่อยาวๆเหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดนาที ไป แล้วก็เอาของไปส่งได้นะบัดนาว ดู Google Map Google Map ในรถเรามีนี่หว่า เออนะ ปัดน้ำฝน ฝนยังไม่ตก เดี๋ยวเพิ่งปัด เดี๋ยวเพิ่งไม่ต้องกรานตอนนี้ น้ำมันก็เหลือเยอะปะเนี่ย น้ำมันเหลือครึ่งถัง ยังไปได้อยู่ และนี่เราอยู่อะไรวะ ไม่รู้จัก เราไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะโผล่อีก แมปหนึ่ง ที่ไหนก็ไม่รู้ ขอไปดูข้างนอกหน่อย อ๋อ แล้วเลย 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 เอาเราไปข้างหน้าก็ได้ รถอืด ไป เอาเลยเวลายังเยอะ อุ๊ย อ่า เรียบร้อย ชน เบรก รอสัญญาณไฟเลี้ยว ตุย เลี้ยว เลี้ยวซ้ายไป เสียตั้งร้อยหนึ่งเลยเมื่อกี้ ไปต่อ ไปต่ออีกใช่ไหมเนี่ย ฝนตกใช่ไหม ฝนตกเหรอ ฝนตก อู้ เบรกกันอีกแล้ว น่าเหี้ยมกัน แล้วพวกเองจะเบรกทำเพื่อ ฝนตกอ่ะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตก เยอะ เยอะเลย โอ้ย จะสุ่มอะไร จะสุ่มทำไม ไปแล้วเข้าสู่แมป ต่อไป ไปอีกเรื่อยๆ มันไกลจังวะ เฮ้ย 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 ใจเย็นอีหนู โอ้โห โอ้โห สวย อ้าว what the fuck เอาเลย The fuck man สุดยอด ก็ความช่วยเหลือ
How's the traffic up ahead?
You can push the pedal to the metal.
พูดอะไรกันวะ อ้าว ดูสภาพรถก่อนดิ โอ้โห จะออกยังไงเนี่ย ฮะ
How's the weather up ahead?
จะออกยังไง สุดยอด ออกไม่ได้ ต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ โอ้ต้องเริ่มเล่นใหม่ iOS เลย เออ ไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่หรอกไป ความช่วยเหลือ ได้แล้ว ไปต่อ ปีด ไปไปต่อ ใครมาตัดไม้ในตอนนี้ ว้าวสุดยอดเสียงตัดไม้กับเสียงรถมันเข้ากันเหลือเกิน ไปกันเลย ใจเย็นนะพี่น้อง ขอไทยก่อน พี่น้องอย่าเพิ่งทำทางตอนนี้นะจ๊ะ อิ้ว ขับรถไม่แข็งไม่ขับเลย หมายถึงฉันเอง ขับเกือบร้อยยังไม่ถึงเลย มันไกลจังฮะ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริงเหอะ มันไกลขนาด มันจะไกลไปแล้วนะ โอ้ยอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ว้าว สวย เลี้ยวๆแบบนี้สิดี นี่คือการเลี้ยว เลี้ยวแบบไม่มี มีที่มีทาง สวยสิ สวยสิ สวย สวย สวยสิครับพี่น้อง สวยครับพี่น้อง แล้วพี่น้องขับช้าจังครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้องขับช้าจังครับพี่น้อง นั่นชนไปเลยเป็นไงล่ะ ถึงแล้ว ถึงจุดหมายใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับพี่น้อง เสียไปห้าร้อย เลี้ยวซ้าย โอ้ยเลยเลยเลยบ้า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  ใจเย็นครับพี่น้อง ใจเย็นดีใจเย็นดี อยู่ข้างหน้าแล้ว อู้ ชนอีกแล้ว ชนบ่อยจังวะ โอ้ เข้า yes ได้มาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวทุย ได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอเคได้มาเยอะอยู่ เยอะอยู่ ต่อไปอ่ะ รถเข็นรถเหรอ โอ้โห เข็นรถ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ เราดูแล้วกัน คือเกมนี้ผมไม่ค่อยถนัดจริงๆ ผมจะมาลองเล่นให้ดูเฉยๆเจอกันคลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรเราดูคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย